สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาชวนเก็บสะเดาไว้ทานข้ามปีค่ะ วันนี้เราไปตลาดมานะคะ เราเห็นสะเดาเยอะมาก ตอนนี้ค่ะถูกมากเลยนะคะ นี่ค่ะลักซื้อมา มีแต่ยอดสวยๆเลย วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีค่ะ ทำยังไงเก็บสะเดาให้อยู่ข้ามปี ให้ดอกไม่ร่วงด้วยนะคะ แล้วก็สียังสดเหมือนเดิมค่ะ เราก็เริ่มจากแกะยางที่เขารัดมาให้ออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะนำสะเดาของเรานะคะ ไปล้างทำความสะอาดค่ะ ให้ล้างน้ำอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวดอกร่วงหมดค่ะ หรือไม่ก็ใช้วิธีจุ่มๆเอาก็ได้นะคะ พอเราล้างแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็นำสะเดาลงไปเลยค่ะ ความจริงลักแบ่งลวกสองครั้งก็ได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลักใช้หม้อใหญ่ ตรงส่วนที่เขาอยู่บนเหนือน้ำนะคะ ไม่จมน้ำก็กดๆลงไปหน่อยค่ะ เราจะไม่ลวกนานนะคะ ให้เรานับหนึ่งถึงยี่สิบค่ะ เราจะลวกแค่ยี่สิบวินาทีนะคะ พอครบเวลาให้เราเอาขึ้นเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครจะลวกนานกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อย่าให้เกินประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าจะกลายเป็นต้มค่ะ เพราะว่าต้มแล้วจะเละค่ะ ไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจากน้ำร้อนนะคะ เราจะเอาไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นก็จะเป็นน้ำเย็นอุณหภูมิห้องปกติเลยนะคะ ไม่ได้แช่น้ำแข็งนะคะ เราจะรอให้คลายความร้อนก่อนค่ะ พอคลายความร้อนแล้วนะคะ ให้เราเอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาเตรียมถุงค่ะ เราจะใช้เป็นถุงแกงธรรมดานี่นะคะ นี่ค่ะ เราใช้ขนาดหกคูณเก้านะคะ นี่เลยค่ะ ขนาดก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เรานำสะเดาของเราค่ะ กะประมาณที่เราใช้ทานแต่ละครั้งนะคะ ให้เอามาใส่ลงไปในถุงค่ะ ให้เราเอายอดไว้ข้างในแล้วก็เอาก้านขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการจับมาทานครั้งต่อไปค่ะ ให้เรากะประมาณที่เราใช้แต่ละครั้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้หนังยางรัดเลยค่ะ แต่ถ้าของใครมีเป็นถุงซิปล็อกนะคะ ก็จะดีมากเลยค่ะ ใช้ถุงซิปล็อกได้เลยนะคะ ลักใช้ถุงขนาดนี้ แต่ถ้าใครจะใช้ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ปริมาณตามที่เราต้องการเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พอทำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราจะทานค่ะ ให้เรานำออกมาวางไว้ให้คลายความเย็น หรือไม่ก็แช่น้ำอุ่นค่ะ ไม่ต้องลวกใหม่นะคะ ถึงเราจะเก็บไว้นานข้ามปีนะคะ รสชาติก็คงเดิม สีก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครมีสะเดาเยอะนะคะ ทานไม่ทัน ให้นำวิธีนี้ลองไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ